พระอาจารย์ชานนท์ชยนันโทเป็นพระป่าสายวิปัสสนากรรมฐาน ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าเจริญธรรมตำบลเกษตรสุวรรณ อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี แรกเริ่มวัดแห่งนี้มีพระสงฆ์มาประจำหลายชุด แต่ด้วยที่วัดยังมีความยากลำบากมาก พระสงฆ์ส่วนใหญ่จึงอยู่กันไม่ค่อยได้ จนมาถึงพระอาจารย์ชานนท์ซึ่งเดิมทีท่านจำพรรษาอยู่เพียงลำพังรูปเดียว ต่อมาจึงมีหมู่คณะมาจำพรรษาด้วย จากนั้นก็มีผู้มีจิตศรัทธาถวายที่ดินเพิ่มให้กับวัดป่าเจริญธรรม รวมทั้งถวายที่ดินแปลงอื่นเพิ่มในจังหวัดชลบุรี ทำให้ท่านมีวัดสาขาอีก2แห่งคือ วัดป่าอ่างน้ำเย็นและวัดป่าเขาช่องแคบ พระอาจารย์ชานนท์มีความสงสัยตั้งแต่เด็กว่า คนเราเกิดมาทำไม เกิดมาแล้วทำไมต้องตาย อีกทั้งกลัวที่ต้องตาย กลัวความสูญเสีย กลัวความพลัดพราก จึงเริ่มหาทางพ้นทุกข์ด้วยการค้นคว้าหนังสือธรรมะ เพื่อหาวิธีฝึกฝน โดยทำความเพียรอย่างเข้มข้น กินน้อย นอนน้อย ปฏิบัติด้วยจิตใจที่ห้าวหาญ และนี่คือจุดเริ่มต้นของความทุกข์แสนสาหัส เพราะท่านติดอยู่กับสภาวะนั้นเป็นเวลานานเกือบ30 ปี โดยไม่สามารถเข้าถึงแก่นแห่งพระธรรมได้ ด้วยเหตุว่าท่านทำแต่สมาธิไม่เคยยกกายใจขึ้นมาพิจารณา เพราะมีความเชื่อว่าเมื่อจิตสงบแล้วปัญญาจะเกิดขึ้นเอง จนในที่สุดเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2549 เวลา 13:30 น.ถึง 14 น.ความอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นที่จิตของท่าน ด้วยได้บังเกิดความรู้แจ้งในธรรม จิตหายสงสัยในคำสอนของพระพุทธองค์อย่างหมดสิ้น เห็นว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อแจ้งความจริงอย่างถึงที่สุด ท่านจึงมาพิจารณาว่าที่ตัวท่านเสียเวลาไปนานหลายปี เป็นเพราะไม่เข้าใจวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง อีกทั้งขาดผู้รู้ช่วยชี้แนะ ท่านจึงมีความตั้งใจที่จะนำพระธรรมคำสอนที่ถูกตรงมาเผยแพร่ โดยปัจจุบัน ท่านได้ออกแสดงธรรมโปรดญาติโยมเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือน ที่บ้านธรรมวารี และเป็นครั้งคราวตลอดทั้งปีที่วัดพระรามเก้า ธรรมสถานว่องวานิช เขาค้อทะเลภู สวนสมุนไพรย่ายิ้ม มูลนิธิอาสมมาตาและอีกมากมาย นอกจากนี้ท่านยังมีหนังสือและซีดีทั้งที่มีจำหน่ายตามร้านหนังสือทั่วไป และที่จัดพิมพ์เป็นธรรมทานอาทิ จิตคือข้าวสารอวิชชาคือข้าวเปลือก มหาสติปัฏฐานสี่ทางลัดดับทุกข์ พาจิตกลับบ้าน ทางลัดสู่สันติสุขเล่มปฐมบทและเล่มหนึ่งเป็นต้น เพื่อให้คนเกิดสัมมาทิฏฐิ รู้แจ้งเห็นจริงตามพระพุทธองค์ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาดังที่ท่านเคยเป็นมา